สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับลุงหรั่งขายของนะครับท่านผู้ชม Ford Everest ปี 2003 คันนี้ผมไม่ได้ขายนะ ผมจะมาแนะนำ วิธีการเปิดเก๊ะท่านผู้ชมเก๊ะเนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะต้องการจะทำอะไรกับข้างในนี่ข้างในเนี้ยจะไปดูพวกแอร์นะพวก อะไรที่เราจะทำเกี่ยวกับแอร์นะครับแอร์จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับทีนี้วิธีการ เปิดเก๊ะเนี่ย เปิดเก๊ะตัวนี้นะท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้อะไรเลยนะท่านผู้ชมครับเขาทำเป็นแบบคลิปล็อก เราแค่ดึงมันออกมา สองข้างนะท่านผู้ชม มันไม่ใช่คลิปล็อกครับมันเป็นเหมือนตัวล็อกเฉยๆแบบเนี้ยท่านผู้ชม สองข้าง นะครับ เราก็จะเห็นข้างในท่านผู้ชม เปิดง่ายมากนะครับ ชอบมาก Ford Everest 2003 นะครับ